ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยนะคะประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงแล้วก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับในเวลานี้ก็ต้องยกให้กับเรื่องของพ่อตะวันละค่ะที่ได้มีการยื่นหนังสือนะคะถึงทางศาลเพื่อให้หาทางออกให้กับตะวันแล้วก็แฟรงค์ค่ะหลังจากที่ศาลนั้นไม่อนุญาตให้ประกันตัวโดยระบุว่านะคะเขาทั้งสองคนเนี่ยเป็นแค่เพียงผู้ที่ถูกกล่าวหาและอัยการเองยังไม่ได้มีคำสั่งฟ้องคดีแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพ่อตะวันเองก็บอกว่าถือว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะตามกฎหมายคือถ้าหากว่าทั้งสองคนนั้นก็คือตะวันและแฟรงค์เนี่ยถึงแก่ความตายระหว่างที่อยู่ในการสอบสวนแล้วก็ใครจะต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการตายของบุคคลทั้งคู่จากการที่ศาลเนี่ยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวก็ขอให้ศาลนั้นได้พิจารณาหาทางออกให้ด้วย เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมคะก็ต้องบอกเลยล่ะว่าเพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะว่ามีแบบนี้ด้วยนะคะกับการออกมาข่มขู่ศาลเพื่อให้ศาลนั้นได้ทำการปล่อยตัวลูกของตัวเอง พ่อของตะวันน่ะนะคะไม่ได้คิดบ้างเลยนะคะว่าถ้าหากว่าพ่อของผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยกระทำการเช่นเดียวกันกับพ่อตะวันอะไรจะเกิดขึ้นความวุ่นวายต่างๆจะเกิดขึ้นและหลายๆคนเองก็ต้องการให้ศาลนั้นปล่อยตัวเช่นเดียวกันและก็ได้รับสิทธิพิเศษก็อย่างเช่นนะคะการอดอาหารเพื่อกดดันนะคะให้มีการปล่อยตัวแล้วก็สามารถที่จะไปอยู่นอกเรือนจำได้เหมือนกับที่ตะวันเนี่ยเคยทำมาเพราะเรื่องของการอดข้าวอดน้ำเนี่ยนะคะของตะวันเนี่ยท่านผู้ชมมันไม่ใช่ครั้งแรกนะคะตะวันเองเนี่ยเคยทำมาแล้ว และก็ในช่วงนะคะวันที่สิบเอ็ดมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเนี่ยยังจำได้ไหมตะวันกับแบมค่ะเคยได้ออกมาแถลงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการอดข้าวอดน้ำนี่แหละโดยในวันที่สิบเอ็ดมีนาคมเนี่ยเป็นการแถลงยุติการอดข้าวอดน้ำค่ะหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยนะคะคือตะวันกับแบมนั้นได้อดข้าวอดน้ำมายาวนานถึงห้าสิบสามวันเต็มๆก็เรียกว่าทำสถิติเลยทีเดียวนะคะกับการอดข้าวอดน้ำและสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้นี่แหละ และกับประเด็นเรื่องของการอดข้าวอดน้ำนี่เองค่ะท่านผู้ชมคะ ขณะที่ว่าผู้จัดการไอลอนะคะอย่างคุณยิ่งชีพอัชฌานนท์เองยังออกมาเปรยๆเลยค่ะแล้วก็ยอมรับว่าการอดข้าวอดน้ำเนี่ยนะคะ หลายต่อหลายครั้งในคุกเนี่ยมันถือว่าหมดมุกแล้วล่ะและก็ไม่รู้ว่าจะสามารถไปยังไงต่อได้อีกค่ะ ท่านผู้ชมคะและที่สำคัญนะคะก็คือที่คุณพ่อของตะวันนั้นได้บอกเอาไว้นะคะว่าการต่อสู้ของลูกสาวค่ะเป็นการต่อสู้แบบอหิงสาคุณพ่อคงจะลืมไปนะนะคะว่าการต่อสู้แบบอหิงสานั้นก็คือการต่อสู้แบบขันทีที่เป็นการต่อสู้แบบสมถะไม่ก้าวร้าวไม่ร้ารานใครและก็ไม่พูดอย่างทำอย่างก็ต้องถามแล้วค่ะว่าตะวันนั้นทำได้หรือไม่ก็ต้องบอกเลยว่าตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับการต่อสู้แบบขันติเพราะว่าการต่อสู้ของตะวันนั้นล้วนแล้วแต่เป็นพฤติกรรมที่ก้าวร้าวหยาบคายและก็กดดันข่มขู่เจ้าหน้าที่ตลอดเวลาซึ่งก็คงไม่ผิดไปจากนะคะการเคลื่อนไหวของคุณพ่อแหละค่ะที่ออกมาข่มขู่ศาลนั่นเอง และพฤติกรรมต่างๆที่ผ่านมาของตะวันนั่นนะคะก็ล้วนแล้วแต่เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทั้งสิ้นก็ไม่ทราบว่าเป็นพฤติกรรมที่ลอกเลียนแบบหรือว่าได้มาจากคุณพ่อใช่หรือไม่ ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะกับการข่มขู่ศาลในครั้งนี้เนี่ยบรรดาชาวเน็ตเองค่ะท่านผู้ชมคะต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าความจริงแล้วคุณพ่อเนี่ยไม่ต้องข่มขู่แล้วก็เรียกร้องความรับผิดชอบจากใครเลย คุณพ่อแค่เพียงนะคะขอให้ลูกสาวตัวเองเนี่ยเลิกอดข้าวอดน้ำปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันก็จบลง การเคลื่อนไหวแล้วก็ออกโรงของคุณพ่อในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็มีหลายคนมองเลยแหละว่ามันคงมาจากนะคะพรรคก้าวไกลนั่นเองที่ไม่สามารถเนี่ยนะคะจะลงมาช่วยตะวันได้เหมือนเก่าค่ะก็โดยเพราะเนี่ยนะคะกำลังถูกมองในประเด็นเรื่องของการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์จนกระทั่งกลายเป็นประเด็นคำวินิจฉัยออกมาในที่ประชุมของศาลรัฐธรรมนูญนั่นเอง และยังไงก็ตามเนี่ยนะคะเมื่อพูดถึงคุณพ่อของตะวันค่ะท่านผู้ชมคะ เราก็คงจะได้ทราบๆกันอยู่ ว่าพ่อของตะวันนั้นเคยให้สัมภาษณ์นะคะกับทาง บี บี ซี ไทยเอาไว้ค่ะเมื่อช่วงวันที่สองกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยคุณพ่อของตะวันนั้นให้สัมภาษณ์เอาไว้นะนะคะว่าถ้าว่าลูกอยากทำอยากจะอดอาหารอดข้าวอดน้ำ พ่อแม่ก็ต้องสนับสนุนหรือไม่ มันก็ต้องสนับสนุนอยู่แล้ว นี่เป็นคำให้สัมภาษณ์ของคุณพ่อตะวันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อมาถึงจุดนี้ท่านผู้ชมคะก่อนที่คุณพ่อตะวันเนี่ยจะไปถามหาความรับผิดชอบจากใคร ความจริงแล้วคุณพ่อนั่นแหละคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าว่าตะวันเนี่ยอดข้าวอดน้ำจนถึงแก่ชีวิตใครล่ะที่ต้องรับผิดชอบก็คุณพ่อที่เป็นผู้สนับสนุนให้ตะวันนั้นอดข้าวอดน้ำถ้า ลูกสาวจะถึงแก่ชีวิตคุณพ่อนั่นแหละคือผู้ที่รับผิดชอบคนเดียวเท่านั้นค่ะ